ถ้านัดรับเฉพาะเหรียญห้าปีสี่หกเนี่ยก็ อาจจะไม่คุ้มค่าน้ำมันรถนะครับสภาพนี้เนี่ยรับอยู่ อย่างต่ำๆก็สามร้อยบาทนะครับ
สลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับพอดีมีธุระที่สบายย่อยนิดหน่อยนะครับก็เลยจะไปดูเหรียญห้าปีสี่หกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับในตลาดอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับพอดีแวะมารับของก็เลยเข้ามาหาที่บ้านเขานะครับจริงๆถ้านัดรับเฉพาะเหรียญห้าปีสี่หกนี่ก็ อาจจะไม่คุ้มค่าน้ำมันรถนะครับสภาพนี้เนี่ยรับอยู่ อย่างต่ำๆก็สามร้อยบาทนะครับเนื่องจากว่าขอบข้างๆเนี่ยมันมีรอยนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่มีรอยเนี่ยเราก็ซื้ออยู่สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยถ้าไม่ผ่านใช้จนถึงหกร้อยบาทนะครับต่อเหรียญนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับได้มาเหรียญเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยบังเอิญผมไปทำธุระที่อำเภอสะบ้าย้อยนะครับถ้าว่าอยากจะไปนัดรับอย่างเดียวมันก็ ไม่คุ้มครับก็กำไรไม่ได้เยอะนะครับ อ่าเหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ยรับแลกอยู่เหรียญละสามร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้เนี่ยมันมีรอยครับมันเกิดจากการ ขัดล้างมานิดหน่อยแล้วก็มีขอบบิดตรงนี้นะครับ ราคาก็เลยไม่ได้แพงมากนะครับได้ประมาณสามร้อยบาทนะครับถ้า สภาพมีขอบบินอย่างนี้ฮะมีรอย ปกติครับเหรียญมันสภาพผ่านใช้นะครับแต่ว่าถ้าสวยๆไม่ผ่านใช้งานเหรียญละหกร้อยบาทนะครับ อ่าอย่าเพิ่งไปดราม่านะครับว่าเหรียญห้าบาทยังใช้ได้ปกติครับใช่ครับ ยังใช้ได้ปกติครับปกติผมใช้คำว่าแฮบอครับคำว่าแฮบอก็คือแลกเปลี่ยนยินยอมซึ่งกันและกันนะครับถึงจะฮาลาลได้นะครับถ้าเราไปซื้อขายกันไม่ได้ตามหลักศาสนาก็คือฮารอมก็คือบาปนั่นเองนะครับต้องใช้คำว่า แฮบอนั่นเองหรือว่าแลกเปลี่ยนนะครับ อ่า ทีนี้ตัวแพงก็จะเป็นเหรียญห้าปีสี่สิบแบบนี้นะครับรับซื้อสรีรับแลกอยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทถ้าสภาพผ่านใช้นะครับแต่ว่าถ้าสภาพสวยๆ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอสภาพที่อ่าก็ผ่านใช้อะครับนะฮะอ่านี่เหรียญแท้ครับ อ่าถ้าเหรียญห้าปีสี่หกอีกเนี่ยผมได้มาก็มีอยู่ประมาณสี่เหรียญครับเหรียญห้าปีสี่หกนะนอกเหนือจากนี้ก็คือเหรียญสิบปีสามหนึ่งครับรับแลกอยู่เหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าผ่านใช้แบบนี้ห้าร้อยบาทนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านใช้เป็นแผงแบบนี้นะครับปีสามหนึ่งนะ รับแลกอยู่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าอยู่ในแผงแบบนี้นะครับเอาไปเลย หนึ่งพัน บาทนะนอกเหนือจากนี้ก็คือ เหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับรับแลกอยู่เหรียญละสองร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับรุ่นนี้ผลิตเยอะครับประมาณสี่ล้านเหรียญนะครับแต่ว่าหายากหน่อยก็เพราะว่า อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเหรียญเล็กครับก็เลยมันหามันหายไปจากระบบไปซะเยอะครับสำหรับหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับถ้าเทียบดูกับเหรียญห้าปีสี่หกเนี่ยผลิตประมาณ หนึ่งแสน เหรียญนะครับแสนกว่าๆแต่ว่าเหรียญห้าปีสี่หกเนี่ยจะเจอเยอะกว่าหนึ่งบาทปีสองเก้าอีกครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมเคยได้ประมาณห้าสิบสองเหรียญนะครับสมัยสามปีที่แล้วนะว่านะสามปีที่แล้วนะครับเคยได้อยู่ห้าสิบสองเหรียญนะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้นักสะสมหมดแล้วนะครับก็เหลือประมาณสี่เหรียญนี้นะฮะใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนักยี่สิบเจ็ดกรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สามและหนึ่งเก้าศูนย์สี่เราดูตรงนี้นะฮะศูนย์สามกับศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปดและหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ